วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะที่เราอยู่กับผู้ชายที่ชื่อ Micky สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หายหน้าหายตากันไปโอ้โหกว่าแฟนๆจะได้เจอเนี่ยนะไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนแต่ว่าเราก็ยังได้ยินเสียงเพลงของ
<laughs>
Micky อยู่ตามวิทยุมีมีคนเอามาร้องใหม่ด้วยใช่ไหมหลายเพลง
มีมีน้องน้องอีฟเขาเอาเพลงครึ่งใจมาร้อง
อ่า อ่าอ่า
ปนัดดาเขาเอาเอาเพลงใหญ่เขารู้มาร้อง
ให้อย่าให้เขารู้เออ
แจ๊สซี่ก็มาร้อง
อ่าเยอะ
แต่ถ้าหน้าร้อนเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยทุกคนจะต้องฟังเพลงฟากฟ้าทะเลฝัน
ฟ้าฟ้าทะเลฝันอ่า
กับลมสวาทที่ร้องคู่กับแหวน
อ่าเออ
ก็ก็ไม่รู้หน้าร้อนเขาอาจจะเป็นประจำ
ใช่ใช่ใช่มันจะแบบ
อ่าสบายสบายเย็นเย็น
เออใส่ พลิ้วๆอะไรก็ว่ากันไปแต่คราวนี้ช่วงที่หายไปเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ยคุณ Micky ไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ก็ก็ทำเพลงเบื้องหลังนะก็ก็ทำเพลงหนัง
อ๋อยังทำเพลงอยู่ เพลงละครเพลงภาพยนตร์เหรอ
หนัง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 เยาวราช เรื่องเยาวราชของโรสวิดีโอ
อ๋อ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  อ๋ออ๋อละครหรือหนัง
เอา หนังใหญ่เลย
หนังเหรออ๋อเยาวราชอ๋อโอเคโอเค
เยาวราชที่ชาคริตเล่น
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
พรรคพวกเขาโยนงานมาให้แล้วก็ทำมาแบ่งกัน
อ่าอ่า
ทำเพลงให้กับองค์กรเยอะ
อืม
ตำรวจทางเพลงตำรวจทางหลวงมั่งเพลง
อ๋อโอเคค่ะทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลก็ทำหมด
เขาเรียกเพลง corporate พวกนี้
อ่า corporate อ่า
พวกนี้ง่ายพวกนี้เขาเอานโยบายมาแล้วก็มาเขียนแล้วก็มาทำดนตรีแล้วก็ร้องให้เขา
อ่า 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 อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็
ก็ยังก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของดนตรีเรื่องของเพลงนะ
ทำแป๊บเดียววันเดียวก็เสร็จอะพวกเนี้ย
อ่าพวกนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ทำแล้วก็อาจจะทำพวกเพลงละครเพลงหนังเพลงอะไรอย่างนี้เพลงโฆษณา
เออ ใช่จนทนทำจนเบื่อ
อืม ทำจนเบื่อแล้วเหรอ
ทำจนเบื่อไม่มีงานใครจ้างมันก็มีหลายเจ้าตัดราคา
อ๋อเดี๋ยวนี้มันก็เยอะไงคู่แข่งก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น
เราก็เราไม่เป็นไร คู่แข่งเยอะธรรมดาเพราะว่าคนเริ่มเป็นคอมพิวเตอร์กันเยอะขึ้น
อืมอืมแล้วทีนี้ทำอะไรอีกคะทำอะไรอีกที่นอกเหนือจากวงการดนตรีวงการเพลงไหม
มีนอกเหนืออีกก็ก็ก็ไป
ร้านอาหารเปิดไหม
โอ้ยเปิดไปแล้วเจ๊งไปแล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ดูแล้วไม่ไหวครับเพราะต้องนอนดึกทุกคืน
อ๋อ อ่าอ่า
ทำหมดอ่ะ คือนักร้องดาราเนี่ยไม่เปิดร้านอาหารก็เปิดร้านค้าเปิดอะไรก็อย่างนี้หมดอ่ะ
ขายเสื้อผ้าขายเครื่องความสวยความงามสปงสปาอะไรก็ว่ากันไป
แต่สุดท้ายนะ nature ของทุกคนปั๊บเนี่ยไปทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเรายังอยู่แวดวงนี้เราไม่ได้บริหารตรงๆปั๊บเนี่ยมันจะหายไปหมดอ่ะ
อืม อืมอืม
ทำหนุกๆได้อย่าอย่าอย่าซีเรียส
อ่า
อ่า
อ่าแล้วมีอะไรที่ทำซีเรียสไหม เห็นบอกมีธุรกิจซื้อขายที่ดินอะไรด้วยป่ะคะทำป่ะ
ใช่พอดีพอดีพอเข้าวงจรสองปีเนี่ย พี่ชายทำอยู่ก็เลยไปช่วยเขา
อืม
ก็เลยเรียนรู้ว่าการซื้อขายที่ดินตรงนี้เป็นยังไงอะไรยังไงปั๊บเนี่ย คือพอหล่อเลี้ยงได้บ้างปั๊บพี่ชายให้ตังค์ใช้เนี่ย
อ
อืมก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาทำเป็นอย่างนี้วิธีการอย่างนี้นะ
ืม อืมอืม
พอดีเรารู้จักคนใหญ่คนโตได้ว่าคนนั้นก็อยากจะซื้อคนนี้อยากจะขายก็
อ่าเป็นในหน้าว่างั้นเถอะ
ก็
ถือว่าเป็นในหน้าไหม
ต้องเป็น center มากกว่าไม่ไม่ในหน้าผมผมผมไม่อยากเป็นในหน้า
อ๋อ เหรอในหน้าเขาได้เยอะนะ
คืออยากเป็น center พี่พี่อยากได้ตรงไหนพี่บอกมา
อืม
คือเจ้าของเนี่ยก็
มันก็กึ่งกึ่งในหน้านะเนี่ย
แต่เราทำเป็น center ไงเราไม่ทำแบบเราไม่วิ่งแบบ
อ๋อโอเคโอเค อ๋ออ๋อ
ตรงนั้นตรงนี้เราเล่นในในในทางคอมพิวเตอร์ไง
อ๋อโอเคโอเค อ่าอ่าอ่า
อยากซื้ออยากขายอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อืม
ก็ก็ก็สนุกดีอ่ะ
อืม
อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างแบบแต่
อืม
การหล่อเลี้ยงมันก็ไปได้
อืม
ได้สักแบบหนึ่งก็ก็ทำเพื่อครอบครัวก็พี่น้องเราทั้งนั้นนะ
อ่า
ต้องช่วยกันทำ
แล้ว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 มีอะไรอีกอย่างอื่นที่ทำแล้วตื่นเต้นบ้างไหมคะ
ตื่นเต้นเหรอ อ๋อช่วยเขาช่วยเฮียเขาขายพลอยมั่งไปกับ
เฮียนี่คือพี่พี่ชาย
เอ่อเฮียนี่ก็คือพี่ชายของเพื่อนที่อยู่จันทบุรี
อ๋อ อ๋อ
เขาก็จะทำพลอยขายมั่งเขาจะ แหวนสร้อยเสยเป็นมังกงมังกรอะไรทุกอย่างปั๊บเนี่ยก็
อ๋อ เออเออเออ
ก็ก็ช่วยเขาไปกับเขา
เออ เออก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ก็ชีวิตก็โลดแล่นเนี้ย
หรือแตกต่างจากวงการบันเทิงวงการเพลงที่เราเคยทำเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่แตกต่างมาก
เออ
แต่ไปไหนปั๊บเนี่ยก็ก็ไปกับเฮียเขาก็ก็โอเคนะ
คนก็รู้จักว่าเป็น Micky ไหม
บางทีก็คุ้นๆเพราะว่าทรงผมมันเปลี่ยน
อ่าไม่เดดร็อกแล้วนะ
ทรงผมเปลี่ยน ไม่ได้ล็อกแล้วล็อกไม่ไหวครับ
อ่า ร้องไม่ไหวแล้ว
มันมันมันเริ่มอร่อยแล้ว
เออเออ แล้วเอ่อปัจจุบันนี้ยังยังยังเล่นยังร้องยังที่ไหนเป็นพิเศษไหม
ก็เดือนหนึ่งก็จะมีงานโชว์สองสองสองสามงาน
อืม
แล้วก็ ไปแจมกับเพื่อนๆมั่ง
แต่ไม่ค่อยแต่ถ้าเกิดคอนเสิร์ตใหญ่ๆเป็นเรื่องเวลายังไม่ค่อยมีเนาะ
ใกล้แล้วใกล้จะมีใกล้จะมีกับเพื่อนแล้วใกล้จะมีกับเพื่อนแล้ว
อ๋อ กับเพื่อนก็คือคุณฟอร์ดเนี่ยใช่ไหม
ใช่
จะมีกับฟอร์ดนี่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ที่ใหญ่สุดเลยป่ะ
ฟอร์เขาจัดใหญ่มาแล้วนะที่ธารโดมครั้งแรกนี่ครั้งนี่นี่ครั้งที่สองใช่
แล้วไปมาไปด้วยป่ะคะไปด้วยก็ไปมาแล้วใช่ไหมฮะอ่า
ร้องมาแล้วแล้วก็นี่ครั้งที่สอง
อ๋อ เพราะว่าเป็นเพื่อนที่เล่นเคยเล่นดนตรีด้วยกันมา
แล้วคุยกันรู้เรื่องอะไม่ได้คุยภาษากัน ไม่ได้คุยเยอะมากไงเข้าใจอ่ะโอเคอ่ะ
อ่าอ่ามีดนตรีในหัวใจเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
อืมแล้วแล้วชอบทำอะไรอย่างอื่นอีกไหมอะวันว่างๆวันหยุดจะทำอะไรบ้าง วันสบายๆของ Micky Micky ทำอะไร
ผมก็ชอบอ่านหนังสือนะแล้วก็แล้วก็ก็อาจจะไปทะเลทะเลอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะยังชอบทะเลอยู่เหมือนเดิม
ผมว่าทะเลมัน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 กว้างกว่าป่าไม้นะป่าไม้รู้สึกมันแคบๆนะ
ทะเลก็
มันมันตันๆมอง
<laughs> มันโดนตัดหมดแล้ว
มันมองปั๊บมัน
มันโดนตัดหายไปไหนหมดเนี่ยฮะ
ฮะ
เหลือแต่ร้อนๆเนี่ยนะ
ฮะ
นะฝนตกน้ำท่วมแล้วไม่มีอะไรมาซึมซับน้ำเลย เออ
แต่ตัวช่วงน้ำท่วมก็ไปช่วยเขาไปช่วยที่ลาดหลุมแก้ว
อืม อืม
คือเราช่วยเท่าเท่าที่เราช่วยได้
ค่ะดีค่ะ
มัน เราช่วยทุกอย่างไปไม่ได้เพราะเราเราเราไม่ใช่คนใหญ่
อืมใช่ใช่ตรงไหน อ่าตรงไหนที่เราช่วยเราไม่เป็นไรใจใหญ่พอแล้ว
support support support
ใจหล่อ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 อ่าอ่าแล้วแล้วจะมีผลงานใหม่ๆไหมฮะเนี่ย
ใจเรา ใจเรา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรึกษาผมจริงๆแล้วผมนี่ เห็นเพื่อนเนี่ยเขามีคอนเสิร์ตสองคอนเสิร์ตแล้ว ผมอยากมีคอนเสิร์ตของผมเองเกิดมาไม่เคยมีคอนเสิร์ตตัวเองเลย
เหรอแต่ว่าตอนอยู่แกรมมี่ก็มีคอนเสิร์ตบ้างแต่ไม่ใช่ถึงขนาดคอนเสิร์ตใหญ่
ไม่ไม่คอน อ่าเป็นคอนเสิร์ตแบบบันทึกเทปหรือแบบแบบ คอนเสิร์ต Micky
อืม
อันนั้นงานจ้างเฉย
อืมอืม
แต่แบบว่าคอนเสิร์ตแบบ เหมือนฟอร์ดเขาทำมาสองครั้งผมยังไม่มีสักครั้งเลย
อืม Micky and Friends
อ่า Micky อ่าสักอย่างเนี่ย
อะไรอย่างนั้นนะ
รวมรวมลูกศิษย์ที่เคยเป็นร้องไกด์ร้องคอรัสมาอะไรเงี้ยแบบสาม generation
อ่า อ่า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 
เอาผู้ใหญ่มาเล่นด้วยสาม generation อะไรเงี้ย
อ๋อยังไม่เคยมีอืมก็ไม่แน่นี่คืออนาคต แต่ที่แน่ๆจะขึ้นคอนเสิร์ต Ford and Friends ในครั้งที่สองนี้ด้วย
นะ ครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกับเจ้าของคอนเสิร์ตด้วยดีไหมว่าจะว่า Micky จะมีอะไรเป็นพิเศษด้วย
ต้องพิเศษสำหรับเพื่อนคนนี้ต้องพิเศษมากๆครับ
อ่า ต้องพิเศษเลยนะแล้วความสัมพันธ์ฉันเพื่อนของเขาสองคนเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ